เรียนเชิญครับผมทุกท่าน เชิญครับผมเชิญครับ ครับเรียนเชิญสมาชิกทุกท่านนะครับอยากจะมอบนะครับรางวัลให้กันนะครับมอบช่อดอกไม้ให้กันนะครับวันนี้นะครับพวกเราคือครอบครัวไทม์ลี่นะครับมีความสุขร่วมกันนะครับทุกข์ร่วมกันสุขร่วมกันนะครับวันนี้นะครับหลายๆท่านนะครับจับมือนะครับทำธุรกิจนะครับสู้มาด้วยกันนะครับจนประสบความสำเร็จวันนี้นะครับหลายๆท่านนะครับที่ยืนอยู่บนเวทีนะครับวันนี้อยู่ในตำแหน่ง President นะครับ ไม่สามารถที่จะเดินไปถึงจุดนี้ได้ถ้าไม่มีพวกเราหลายๆคนช่วยๆกันนะครับที่ให้พวกเราประสบความสำเร็จนะครับนะครับเรามาแสดงความยินดีนะครับชื่นชมกันนะครับ นะครับเป็นไงครับน่าปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งนะครับแต่ละท่านนะครับโอ้โหมานะครับช่วยกันนะครับมานะครับหลายๆท่านเดินทางนะครับสละเวลาเดินทางมาไกลจากยะลาปัตตานีนราธิวาสนะครับอุบลศรีสะเกษนะครับมาจากขอนแก่นนะครับก็มีนะครับมาจากจันทบุรีระยองนะครับชลบุรีหลายๆท่านมาหลายๆที่นะครับอ่านะครับใครอยากจะมอบช่อดอกไม้จะถ่ายรูปร่วมกับ President นะครับก็เรียนเชิญนะครับโอ้โหนะครับของรางวัลมาเยอะแยะมากมายครับเชิญครับเชิญครับนะครับมามอบรางวัลกันนิดนึงครับผม อ่าครับผม ครับเชิญครับเชิญครับ
กอดแน่นๆนะคะน้องหมีกอดแน่นๆค่ะเหมือนกอดคนให้อะค่ะ
ครับ ครับเป็นอีกหนึ่งความอบอุ่นนะครับเป็นอีกหนึ่งความอบอุ่นนะครับของครอบครัวไทม์ลี่นะครับที่เราได้รับเกียรติตำแหน่งในวันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งความอบอุ่นนะครับที่เรามีให้กัน นะครับ
กอดแน่นๆนะคะน้องหมีถ้าหล่นจากมือนี่ตัวหวานเก็บนะคะ
นะครับเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จนะครับของครอบครัวไทม์ลี่นะครับเชิญถ่ายรูปร่วมกันได้เลยนะครับใครที่อยากมอบรางวัลนะครับเวทีอันทรงเกียรตินี้นะครับทุกท่านมีสิทธิ์ขึ้นไปยืนอยู่บนนี้ได้ทุกคนนะครับอยู่ที่เราตั้งใจมุ่งมั่น